ครับผมหลังจากที่กางเต็นท์เรียบร้อยนะครับเราก็จะไปชมน้ำตกกันนะครับน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับนี่ครับ ปุ๊บเราไปดู แผนที่นะครับแผนที่น้ำตก นะครับ ตรง ที่เรากางเต็นท์น่าจะเป็นจุด ตรงกลางนะครับระหว่างน้ำตกชั้นที่5กับชั้นที่4นะครับเรานี้อยู่ตรงน้ำตกชั้นที่4นะครับ จะไล่ลงไปครับ4 3 2 1นะครับน้ำตกนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปอีกจุดหนึ่งคือ5 6 7นะครับ แผนที่ประมาณนี้นะครับ เราไปดูน้ำตกกันครับ ก็ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับเขาบอกว่า ชั้นที่5ชั้นที่6ชั้นที่7ตอนนี้ปิดปรับปรุงนะครับแล้วก็ ตรงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับ บางทีเขาเลยบอกว่าไม่อนุญาตให้ขึ้นไปนะครับแล้วก็ ตรงนี้ปิดปรับปรุงด้วยนะครับไปเราไปชมน้ำตกกันครับ นี่ข้อห้ามต่างๆนะครับ ข้อห้ามตามนี้เลยนะครับ ไป ที่ผมเดินอยู่นี่ครับตรง กลางลงน้ำตก ห้วยขมิ้นครับ ตรงที่ตรงนี้เรายืนตรงนี้คือจุดคือน้ำตกชั้นที่4ครับ ตรงนี้คือลานกางเต็นท์นะครับ นี่ลานกางเต็นท์นะ สองฝั่งเลยนะครับ น้ำตกชั้นที่4นี่ ถือว่าสวยนะครับ อันนี้คือด้านข้างนะครับ ซูมให้ดูครับ นี่เลยครับ น้ำตกสวยงามนะครับ น้ำเย็นมากนะครับ ด้านข้างครับ ห้วยแม่ขมิ้นชั้นที่4ครับ นี่เลยครับ เราไปดู น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นด้านหน้านะนี่ด้านหน้านะครับ ตรงนี้เลย ซูม สวยงามครับ ไปต่อชั้นต่อไปครับ นี่ทางลงครับ ก็ทางลงก็ไม่ชันมากครับก็ถือว่าทำ ดีมากครับทางลง ก็เดินก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ บรรยากาศดีครับ ลืมอย่างนึงครับ ตรงจุดที่เราเห็นตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะครับ ก็เป็น จุดชมวิวนะครับจุดชมวิวเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวผมจะพามาชมอีกรอบนึงนะครับจุดชมวิวนะครับ ไปเราไป น้ำตกชั้นที่3 2 1ครับไล่ลงนี้ครับ4 3 2 1ครับนี่ครับข้อห้าม หรือเวลาเข้าชมน้ำตกครับเวลา7 โมงเช้า30 นาทีแล้วก็ปิด4 โมงครับ เราไปต่อครับ เดินก็ต้องตรงนี้ทางชันนะครับต้องระมัดระวังครับ สวยมากครับ ตรงนี้เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง น้ำตกชั้นที่4และน้ำตกชั้นที่3นะครับดูให้ดูครับ นี่เลยครับมีคนเล่นน้ำครับ นี่ น้ำใสครับและเย็นด้วยนะครับ ต่อไปนี่ตามต่อเลยครับ
ไปไม่ได้แล้วต้องกลับไปได้ตอนนั้นไปหาด้วย
เรื่อยๆปุ๊บแล้วเราก็มาถึงชั้นที่3ครับชั้นที่3นี้จะมีจุดบริการเช่าเสื้อชูชีพนะครับ นี่ครับ ตัวละ20 บาทครับต่อ1 ชั่วโมงนะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะมีเจ้าที่นะครับ ให้เช่า ให้บริการนะครับ มีเสื่อแล้วก็ เสื้อชูชีพนะครับส่วนน้ำดื่มหรือเครื่องดื่มนะไม่อนุญาตให้นำติดตัวไปนะครับใครที่นำมาก็ต้องมาฝากไว้ที่นี่นะครับ ตรงนี้ชั้นที่3วัง หน้าผานะครับ จุดนี้เลยนะครับ เอาเลยครับ พอดีมันได้อยู่ โอเคครับนี่ครับ ครับผม นี่ครับคือชั้นที่3นะครับ นี่ก็มีนักท่องเที่ยวเล่นน้ำนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ นี่ครับ นี่คือชั้นที่3นะครับ เด็กๆสนุกสนานครับประมาณนี้นะครับ สวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวไป ชั้นที่2ครับ ครับผมตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังลงมาเล่นน้ำแล้วก็ตอนนี้กำลังเช่าเสื้อชูชีพนะครับที่จะ เอาไปเล่นน้ำนะครับ ใครที่มาเช่าได้นะครับตัว20 บาท1 ชั่วโมงครับ ใครที่ลงเล่นน้ำแล้วไม่ใส่เสื้อชูชีพเจ้าที่เขาจะไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำนะครับ เราไป ชั้นที่2ต่อเลยครับ ครับผมใครที่ได้รับอุบัติเหตุหรือได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็มี หน่วยแพทย์นะครับหรือหน่วย รักษาหรือหน่วยพื้นที่เร็วนะครับให้กับนักท่องเที่ยวที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ นี่ครับ โอ เคครับไปต่อเลยครับ ทางลงไปน้ำตกชั้นที่2และที่1ครับห้ามนำเครื่องดื่มและ ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มลง ชั้นน้ำตกนะครับโอเคครับ เราก็ปฏิบัติตามหน้าที่ที่เขาแจ้งเตือนนะครับ ดีครับตรงจุดนี้ก็เล่นได้นะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะเดินลงไปข้างล่างนะ จุดนี้ครับน่าจะสวยนะครับ จุดนี้ นี่ครับน้ำตก จุดนี้เล่นน้ำได้นะครับ นี่เลย โอเคนะครับ ได้ครับ นี่ครับ จนถึง ตรงนี้นะครับ
อุ้ยน้ำเย็นมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปต่อเลยครับ จะถึง น้ำตกชั้นที่2นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ดูด้านต้นของน้ำตกนะครับนี่ห้ามสูบบุหรี่ครับสวมเสื้อ ชูชีพทุกครั้ง ที่ลงเล่นน้ำนะนี่เลยครับนี่ครับ อันนี้คือชั้น2นะครับ ชั้น2นี่จะที่เล่นน้ำเยอะกว่านะครับ โอ้ครับตรงนี้ฝนตกปรอยๆนะ ก่อนที่จะหนักตอนนี้เรา ไป ดูด้านหน้าของน้ำตกชั้น2เลยครับ
น้ำตกชั้นที่2ม่านขมิ้นครับบรรยากาศสวยงามมากเลย เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศ ชั้นที่2นะครับน้ำตกชั้นที่2ของ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ ถึงแล้วครับน้ำตกชั้นที่1น้ำตกวังว่านครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศน้ำตกกันครับ ห้วยแม่ขมิ้น ถือว่าเป็นน้ำตกที่สวยงามและบรรยากาศดีนะครับใครที่มาเที่ยว กาญจนบุรีก็แวะมาเที่ยวนะครับมีที่กางเต็นท์นะครับน้ำตก สวยงามแล้วก็มีที่เล่นน้ำด้วยครับ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดู จุดชมวิวบรรยากาศยามเช้ากันครับ ตรงนี้อากาศ ดีนะครับ มีฝนโปรยๆนิดๆนะครับ ที่เห็นข้างหน้าเราคือ แม่น้ำ ศรีนครินทร์นะครับเขื่อนศรีนครินทร์ครับ เราไปดูบรรยากาศกันครับมีจุดชมวิวด้วยนะครับ เป็นน่ารักมาก ดู จุดชมทิวทัศน์นะ นี่ครับจุดตรงชัด เรามองไปนี่เราจะเห็น เขื่อนศรีนครินทร์นะครับแม่น้ำเขื่อนศรีนครินทร์ครับ เป็นแม่น้ำอ่างเก็บน้ำที่ ถือว่าใหญ่ด้วยนะครับ โอ้ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ ตอนเช้าเย็นๆครับ จุดชมวิว ก็ มองไปก็เห็นป่าไม้เห็น แม่น้ำนะครับ น้ำใน เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ช่วงเช้าก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะครับคงมีแค่นี้นะครับ น้ำตก ห้วยแม่ขมิ้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ สวัสดีครับ